programmer เนี่ยมีคอมเครื่องเดียวก็ทำงานได้ มันอาจจะไม่ลื่น มันอาจจะแบบช้า มันอาจจะแบบคิดไม่ออกอะไรเงี้ย มันอาจจะแบบว่าไม่มีอารมณ์อะไรเงี้ย วันนี้ผมก็มาพูดแทนทุกคนนะครับว่าเวลาคุณตั้ง budget ไว้เท่านี้เนี่ย คุณเผื่อให้ผมหน่อยนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาขยายความคำหนึ่งคำนะครับ ก็คือโปรแกรมเมอร์เนี่ยมีคอมเครื่องเดียวก็ทำงานได้นะครับ ขยายมาว่าแบบจริงหรือเท็จยังไงในคำคำนี้นะครับ ซึ่งส่วนตัวนะครับ อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวหมดเลยนะครับ ไม่มีดราม่านะครับ ก็คือมันมีความจริงอยู่ในนั้นนะครับ ว่าเรามีคอมเครื่องเดียวเราก็ทำงานได้จริง แต่แบบมันอาจจะไม่ลื่น มันอาจจะแบบช้า มันอาจจะแบบคิดไม่ออกอะไรเงี้ย มันอาจจะแบบว่าไม่มีอารมณ์อะไรเงี้ย คือแบบมีสิ่งพวกนั้นนะครับ ในการทำงาน เชื่อว่าทุกคนมีหมดนะครับ ฉะนั้นมันก็ต้องมีของอย่างอื่นที่เราต้องซื้อนะครับ ไม่ใช่คุณตั้ง budget มาแบบเท่านี้ แล้วก็ให้เราซื้อคอมเครื่องเดียว อย่างนี้มันไม่พอนะครับ ฉะนั้นวันนี้ผมก็มาพูดแทนทุกคนนะครับ ว่าเวลาคุณตั้ง budget ไว้เท่านี้เนี่ย คุณเผื่อให้ผมหน่อยนะครับแบบสักเท่านึงก็ยังดีนะครับ เพื่อที่เราจะไปซื้ออย่างอื่นด้วย ที่เราต้องใช้กับการเขียนโปรแกรมของเรานะครับ เป็นอาชีพเรานะครับ ก็วันนี้เนี่ยผมจะมารีวิวโต๊ะทำงานของผมนะครับ ว่าของพวกนี้มันจำเป็นหมดนะครับ ของบางอย่างแบบความจริงมันไม่มีก็ได้แหละแต่มันมีแล้วดีกว่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ครับผมก่อนอื่นนะครับ ก็นี่โต๊ะผมนะครับ ก็ผมก็ไปทำความสะอาดมันแหละ แล้วก็แบบเก็บสายไฟเก็บเศษกระดาษอะไรเงี้ยมันก็รกๆนะฮะก็นี่พยายามที่สุดละได้ประมาณนี้แหละนะครับ อย่างแรกที่สำคัญเลยครับ คือสิ่งนี้ครับ ฐานวางไม่ใช่ครับ ต้องแล็ปท็อปครับแล็ปท็อปเนี่ยโปรแกรมเมอร์ทุกคนต้องมีนะครับ พอมีแล็ปท็อปแล้วเนี่ย ก็คือเราก็ต้องมานั่งคิดว่าแบบเอ๊ะเขามีพอหรือเปล่า เช่นแบบเขาใช้ Windows เนี่ยแต่เขาอยากเขียน iOS เนี่ยเขาเขียนไม่ได้นะครับเราก็ต้องซื้อ Mac ให้เขาอีกเครื่องหนึ่งนะครับอันนี้จำเป็นนะครับ เราต้องมานั่งคิดว่าเขาจะเขียนโปรแกรมอะไรนะครับ พอเรามีสิ่งนี้เสร็จปุ๊บนะครับ สิ่งที่เขาควรจะมีก็คือพวกอะแดปเตอร์ทั้งหลายนะครับอะแดปเตอร์พวกนี้นะครับ เพื่อที่แบบมันต้องเสียบอะไรมากมายเนี่ยคอมมันอาจจะแบบรูเสียบไม่พออย่าง Mac ตัวนี้มันเป็นแบบ USB-C Thunderbolt หมดเลยมันยังไม่พอนะครับ ก็ต้องซื้ออะแดปเตอร์ให้เขาด้วยนะครับ พอมีอะแดปเตอร์มีอะไรเสร็จปุ๊บมีคอมเนี่ยความจริงเนี่ยถามว่าเพียงพอการทำงานไหมมันก็พอแหละ แต่แบบมันยังไม่ smooth อะนะครับ ฉะนั้นสิ่งที่มันต้องมีอ่ะจริง ๆ มันต้องมีนะครับคือต้องมีจอนะครับ สมมติอยู่บ้านอย่างเงี้ยหรืออยู่ที่ทำงาน มันต้องมีจอใหญ่ ๆ ให้เขาหน่อย เพื่ออะไร เพราะเวลาเขาทำงานบนจอใหญ่เนี่ยมันทำงานสะดวกขึ้นเยอะเลยนะครับ พื้นที่มันเยอะนะครับ ดูสิพื้นที่มันเยอะไหมเนาะพื้นที่มันเยอะมากเลยนะครับ อันนี้ที่ผมเลือกนี่ก็ 32 นิ้วนะครับ ก็เป็นจอโค้งด้วยแบบสายตาเรามีคู่เดียวเนาะเราก็แบบไม่อยากแบบใช้จอที่มันไม่ดี เราต้องมาเปลี่ยนลูกตาเปลี่ยนยากนะครับ เปลี่ยนแพงอาจจะเปลี่ยนไม่ได้ด้วยซ้ำนะครับ ในยุคของในช่วงชีวิตเรานะครับ เราก็เลยต้องมานั่งดูว่าเราใช้จอที่ดีที่สุดสำหรับเรานะครับ แล้วก็พอเรามีอันเนี้ย เราก็ต้องมีแบบของที่ต้องใช้ภายนอก เช่นแบบ keyboard เงี้ยคือถ้าไม่มี keyboard แล้วต้องเอาแบบแล็ปท็อปของเราอะมาวางตรงเนี้ยแล้วก็พิมพ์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 อย่างเงี้ยมันเมื่อยแขนเมื่อยคออะไรอย่างเงี้ยพอมันเมื่อยแขนเมื่อยคอเสร็จปุ๊บเนี่ยไปหาหมออีก เพื่อให้หมอรักษาให้มันหายเมื่อย นะครับทรมานนะครับฉันต้องซื้อของที่เหมาะกับจอเขาด้วย นะครับ พอมีของที่เหมาะกับจอเขาอย่างเงี้ยมี keyboard เนี่ย มันสำคัญยังไง คือเราเป็นโปรแกรมเมอร์ใช่ไหมเราต้องเขียนโปรแกรม เขียนโปรแกรมก็คือเราใช้ชีวิตอยู่บน keyboard เลยครับ ชีวิตเราเนี่ยอยู่บน keyboard วันละ8ชั่วโมง ฉะนั้น keyboard มันต้องดี ถ้ามันไม่ดีเนี่ยมันก็ปวดข้อมือปวดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบพิมพ์ไม่ทัน บางทีหัวเราเร็วมากเลยคิดออกแล้วแต่มือมันพิมพ์ไม่ทันอะทำยังไงอะ ก็ต้องใช้ keyboard ที่มันถนัดนะครับทำให้เราพิมพ์ได้เร็วที่สุด เพื่อเอาสิ่งที่เราคิดเนี่ยไปอยู่ในโค้ดให้เร็วที่สุดนะครับ บางทีมันลืมแบบคิดออกแล้วอยู่ดีแบบโทรศัพท์ดังก็ลืมแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับสำคัญนะครับ keyboard keyboard ก็ต้องเป็นสิ่งที่เขาถนัดนะครับ อันนี้ก็ผมก็เลือกใช้ตัวนี้ครับของ ThinkPad ธรรมดาธรรมดาไม่มีอะไรนะครับ ก็ พอมี keyboard เสร็จปุ๊บก็ต้องมี mouse นะครับ mouse เนี่ยมันแล้วแต่คนชอบเลยนะครับ ผมก็ลอง mouse มาหลายตัวแล้ว ผมก็สำหรับ Mac เนี่ยผมชอบตัวนี้สุด นะครับ เพราะมัน control พวก space บนนี้ได้ อย่างเช่นแบบมีกดปุ่มที่ mouse อย่างเงี้ย เราก็สามารถเลื่อน space ได้อะไรเงี้ย อย่างเงี้ย สามารถเลื่อนที่ mouse ได้เลย ผมชอบมันนะครับ ก็แล้วมันพอดีมือผมด้วยสำหรับบางคนอาจจะไม่พอดีนะครับ เพราะบางคนอาจจะมือใหญ่ บางคนอาจจะมือเล็ก ต้องซื้อให้มันถูกมือเขาด้วยนะครับ ไม่งั้นใช้งานลำบากนะครับ พอมีหมดนี่แล้วเนี่ย คือทุกๆคนอ่ะเขียนโปรแกรมหรือว่าความจริงใช้ชีวิตอ่ะ คือต้องมีมือถือนะครับ แต่โปรแกรมเมอร์เนี่ยมันต้องมีมือถือ2เครื่องนะครับ ก็คือ iPhone เครื่อง Android เครื่องนะครับ เพราะว่าอะไรเวลาเขาเขียนโปรแกรมเขาต้องเขียนทั้ง2แพลตฟอร์มหรือเปล่า สมัยเนี้ยถ้าเขาเขียนโปรแกรมนะ เขาเขียน2โปรแกรมบน2แพลตฟอร์มเขาก็ควรจะ test บนทั้ง2แพลตฟอร์มนะครับ ตอนนี้ผมใช้ iPhone ถ่ายวิดีโออยู่ ก็เลยมีแต่ Android วางอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้สำคัญนะครับ ไม่มีไม่ได้นะครับ ไม่มีทรมานนะ ไม่มีทำงานยากนะครับ เสร็จปุ๊บเนี่ย ก็ต้องมาพูดต่อว่าแบบต้องใช้อะไรอีก คือ ต้องมีลำโพงลำโพง ไม่มีลำโพงไม่ได้ ไม่มีลำโพงทำไมมันอยู่ไม่ได้ เพราะว่าไอเนี้ยลำโพงตัวเนี้ยมันไม่ค่อยดัง แล้วก็แบบสมมติถ้าแบบเกิดเราเปิดเสียงดังเกินไปแล้วลำโพงมันแตกเอาไปซ่อมอะทรมานไหม ไม่มีคอมใช้ เพราะเราต้องไปซ่อมลำโพงถูกไหมครับไม่มีคอมใช้ทำงานไม่ได้นะ ฉะนั้นเราต้องมีลำโพงแยกให้เขาสำคัญนะครับ ถ้าไม่มีลำโพงแยกเนี่ย คือแบบเดี๋ยวคอมพังขึ้นมามีเรื่องเลย นะครับ เสร็จปุ๊บ ถ้าเขาต้องการทำงานในแบบโหมดของเขาตัวเขาเองอีกล่ะ แบบอยู่เงียบๆไม่มีคนมารบกวนแบบที่ทำงานแบบคนเยอะเสียงดังอะไรเงี้ยเราก็ควรจะมีหูฟังให้เขาบ้างนะครับเขาอาจจะมีหูฟังแบบ preference ของเขาเยอะมากเลย ส่วนตัวที่ผมชอบเนี่ยผมก็ใช้ AirPods Pro เพราะว่ามันตัดเสียงได้นะครับ ส่วนคนอื่นก็แล้วแต่นะครับ ไปใช้ยี่ห้ออะไร ก็เลือกให้เขาหน่อย นะครับ ผมจริงผมลืมไปอย่างหนึ่งคือแผ่นรอง mouse นะครับ แผ่นรอง mouse ผมใช้แบบธรรมดานะถูกๆ ตัวไม่กี่บาทนะครับ เพราะว่าผมรู้สึกแค่ว่าแบบผมชอบให้มันนุ่มๆเฉยๆ ผมไม่ได้ต้องการ accuracy บนจอสูงขนาดนั้นนะครับ แต่บางคนก็อาจจะชอบนะครับ เพราะว่าถ้าจอมันใหญ่เนี่ย คือ mouse เนี่ยตัวเล็กๆเนี่ยมันจะเลื่อนไปไม่โดนนะครับ ก็อาจจะจำเป็นว่าอาจจะต้องแบบ ใช้ แผ่นรอง mouse ที่มันแบบให้ accuracy สูงนะครับ สิ่งที่สำคัญต่อมาที่ต้องมีครับก็คือต้องมี iPad หรือว่าต้องมีแท็บเล็ตสักตัวแหละ ไว้จดงาน เวลาไปทำงานกับลูกค้า คือแบบพกสมุดเดี๋ยวนี้มันดูไม่ได้เท่ขนาดนั้นแล้วเป็นสาย tech เราใช้กระดาษอย่างเงี้ยมันก็แบบ มันก็ใช้ได้แหละ แต่แบบมันเดี๋ยวนี้ยุคมันกลายเป็น paperless ไปละ ก็ซื้อ iPad ให้เขาซะหน่อยเวลาเขาจดงานเขาจะได้สะดวกขึ้นนะครับ มีปากกาให้เขาด้วยก็ยังดี ก็น่าจะดีนะครับ ก็อันนี้ก็ความจริงสำหรับผมก็จำเป็นนะครับ ไม่มีก็ใช้ชีวิตอยู่ยากอยู่เหมือนกัน นะครับ ส่วนต่อไปที่ผมรู้สึกว่าต้องมีนะครับ คือบางคนอาจจะแบบไม่รู้ว่ามันสำคัญยังไงนะครับ คือต้องมีคอมอีกเครื่องอยู่ที่บ้าน เพราะว่าอะไร ถ้าไม่มีคอมอีกเครื่องนึงอยู่ที่บ้านน่ะ ของทุกอย่างมันต้องอยู่บนแล็ปท็อปเรา แล้วมันไม่พอครับ มันเก็บไม่ไหว แล็ปท็อปเรามันแบบฮาร์ดดิสก์น้อยไปอย่างเงี้ย แล้วเวลาเราแบกของไปข้างนอกมันหนักนะครับ เราก็เลยตั้งคอมไว้อีกเครื่องหนึ่งที่บ้านของเราหรือที่ออฟฟิศของเรานี่ผมใช้ Mac mini นะครับ แล้วผมก็พ่วงฮาร์ดดิสก์เอาไว้อีกลูกหนึ่งนะครับ2เทราไบต์ก็แบบเผื่อเราแบบเก็บงานที่แบบไม่ได้อยู่บนคลาวด์ไม่ได้อยู่บน Git นะครับ เก็บไว้ในนี้เวลาต้องการเราก็ใช้คอม ของเราเนี่ย รีโมทเข้ามาที่เครื่องนี้ แล้วก็ไปเอางานออกไปนะครับสำคัญนะครับ อันเนี้ยคือแบบบางคนบอกว่ามีคอมอยู่แล้วเครื่องนึงซื้อมาอีกเครื่องนึงเนี่ยแหละคือเหตุผลคือ แล็ปท็อปเราอ่ะมันเก็บข้อมูลได้ไม่เยอะขนาดนั้น มันเก็บไม่ไหวนะครับ มีอะไรไม่เข้าพวกมีอะไรที่ผมลืมอีกนี่ สิ่งที่ผม คิดว่าทุกคนอาจจะต้องมีก็คือวิธีการ relax นะครับ ผมก็เอาMario Kart ของ Switch มาวางนะครับ เพราะว่าเครื่องเกมผมอยู่บนห้องนอน ไม่ได้เอาลงมาที่ห้องทำงาน สิ่งพวกเนี้ยสำคัญนะครับ คือเขาทำงานแล้วเขาเครียด ทำไมเครียด ทำไมเขียนโปรแกรมมันเครียดอะไรหรอ พอคนไม่เข้าใจผมอธิบายอย่างนี้ คือถ้าคุณเรียนเลข สมมติคุณย้อนกลับไปม.6 นะ คุณเรียนแคลคูลัส วันละ8ชั่วโมง คุณเหนื่อยไหม เหนื่อยไหม แล้วคุณเรียนอย่างนี้ทุกวันวันละ8ชั่วโมง เนี่ยนั่นคือเรียนนะ มีคนสอน แต่นี่คุณคิดเองนะ คุณต้องมานั่งทำเองคิดเองหมดเลย ฉะนั้นคุณต้องมาค้นหา วิธีที่ทำให้เขา relax ได้นะครับ ส่วนตัวแล้วผมชอบเล่นเกมนะ ผมก็จะมีแบบมีคอมสำหรับเล่นเกมเครื่องหนึ่งแรงๆ แล้วก็แบบมี Switch มี Play 5อะไรอย่างเงี้ย ก็แบบเอาไว้แบบ relax แต่ผมจะไม่ไว้ที่ทำงาน เพราะพอไว้ที่ทำงานแล้วแบบบางทีไม่ได้ทำงาน นะครับ ก็แบบเอาไปแบบ เอาไปไว้บนห้องนอนนะครับ กลับบ้านก็เล่น นะครับ สิ่งสำคัญต่อมาเนี่ย สำหรับผมเหรอ บนโต๊ะเนี่ยน่าจะหมดแล้วนะครับ ต่อไปเป็นอะไร เป็นโต๊ะครับ โต๊ะนี่จำเป็นต้องมีที่ดีหน่อยนะครับ ถ้ามันไม่ดีเนี่ย แล้วมันสั่น โต๊ะมันสั่น มันจะทำให้แบบจอเรามันสั่นขย่มไปด้วย จอเรามันขย่ม พอจอมันขย่มเสร็จปุ๊บ เวลาเราทำงาน เวลาเราพิมพ์ keyboard แรงๆ จอมันสั่นมันก็จะปวดตานะครับ ฉะนั้นเราต้องซื้อโต๊ะดีๆให้เขานะครับ ส่วนตัวที่ผมเลือกเนี่ย ผมเลือกของ ตัวนี้เป็นของอีเกียนะครับ ผมไปซื้อจากอีเกียมา มันปรับความสูงต่ำได้ด้วย นี่นะครับ ก็ ทำไมถึงต้องปรับความสูงต่ำได้ เพราะว่าผมชอบบางทีผมก็ชอบยืนทำงานนะครับ บางทีผมก็นั่งทำงานนะครับทำให้แบบเราได้ยืนบ้างในการทำงาน ไม่งั้นแบบเรานั่งทั้งวันมันก็อึดอัดนะครับ หรือแบบเราเพิ่งไปกินข้าวมากินอะไรมากรดไหลย้อนอย่างเงี้ยเราก็ควรจะยืนทำงานนะครับ ก็โต๊ะยืนก็เป็นข้อเป็นของที่แบบควรจะมี แล้วกัน แต่แบบสำหรับบางคนอาจจะไม่ได้ยืนทำงานเลยก็ได้ก็ซื้อโต๊ะนั่งก็ได้นะครับ สิ่งต่อมาที่ต้องมีนะครับ คือเก้าอี้ เก้าอี้นะครับ เก้าอี้เนี่ยตัวนี้เก่ามากเลย ผมใช้มาประมาณ 18 ปีแล้ว ดีมากเลย ผมชอบเป็นเก้าอี้ ergonomic นะครับ สังเกตมันก็จะแบบ ปีรูทะลุนะครับ นั่งแล้วไม่ร้อนนะครับ บ้านใครยุงเยอะมันอาจจะกัดทะลุขึ้นมาได้ก็ต้องระวังหน่อย นะครับ อันนี้เก้าอี้ตัวนี้ผมชอบเพราะว่ามันปรับสูงต่ำปรับพวกนี้ได้ หมุนหมุนพวกนี้ได้ก็ไปลองเลือกดูนะครับ ว่าแบบเก้าอี้ยังไงถึงจะดีถึงจะเหมาะคนนั่ง เก้าอี้เนี่ยแนะนำกันยากครับ ต้องไปนั่งเอง นะครับ พอมีเก้าอี้มีโต๊ะนะครับ ก็ควรจะมีที่วางเท้านะครับ เพราะบางคนเท้าแบบนั่งแล้วไม่เต็มเท้านะครับ ไม่ถึงพื้น พอเท้าไม่ถึงพื้นเนี่ยเท้าลอยๆ มันก็ไม่ถูก ergonomic อีก มันอาจจะปวดตัวปวดหลังปวดอะไรอย่างเงี้ยแล้วเวลาไปหาหมอรักษาของพวกเนี้ยรักษาโรคพวกเนี้ย มันแพง นะครับควรจะมีให้ครบ คือเราป้องกันไว้ดีกว่าแก้นะครับ คือแบบถ้าเราไปแก้มันแพงแล้วแบบหาหมอมันทรมาน เราก็ไม่อยากไปโรงพยาบาลนะครับ ยิ่งยุคโควิดตอนนี้เราไม่อยากไปเลย นะครับ ก็ ขาดอะไรอีกนะความจริงขาดสิ่งนี้ครับ สิ่งที่สำคัญมากเลยในการเอาออกไปทำงานข้างนอก คือกระเป๋าครับ กระเป๋าเนี่ย programmer ต้อง เลือกนะฮะ คือหลังแต่ละคนมันไม่เท่ากัน แล้วของที่เราใส่ สมมติคุณลองคิดดูดิ ผมต้องแบกอะไรไปบ้างอะไปทำงานอะสมมติผมต้องแบกเนี้ย แล้วก็แบกเนี้ย แบกของดินสอแบกอะไรก็ตามแบกไปเนี่ย แล้วมันหนักอะ แล้วปวดหลังอะ ชีวิตผมทำไง ผมก็ต้องกลับบ้านมาแล้วก็ปวดหลังตลอดอย่างนี้เหรอแล้วต้องไปหาคนที่แบบช่วยนวดหลังให้หน่อยมันทรมานนะ เลือกกระเป๋าที่ดีนะครับ ที่มัน support หลังให้เขานะครับ อันนี้สำคัญนะครับแล้วก็ความจริงกระเป๋ามันก็แบบความจริงมันเลือกยากนะมันมีสไตล์ของแต่ละคนด้วยแต่แบบ สิ่งที่สำคัญเลยก็คือแบบต้องเลือกตัวที่มัน support หลังดีๆอะไรอย่างเงี้ยใบเนี้ยผมใช้มาแบบ9ปีละยังไม่พังเลยดีมากเลย แล้วก็แบบผมส่งไปซ่อมได้ด้วย ก็คือแบบดีๆแต่ก็ไม่ได้แนะนำให้ซื้อรุ่นนี้นะครับ ก็แล้วแต่คนนะครับเขาชอบอะไรนะครับ ก็ให้เขาไปลองหาดูนะครับ
เป็นยังไงบ้างครับกับของที่โปรแกรมเมอร์เรียกว่าจำเป็นนะครับ ก็เท่าที่ดูอ่ะมันก็แบบมีทั้งจำเป็นมากจำเป็นน้อยนะครับ ก็แบบวิเคราะห์กันเอาเองนะครับ ก็ส่วนตัวแล้วเนี่ยทั้งหมดเนี่ยก็เป็นวิดีโอทำขึ้นมาขำๆนะครับ ก็ สำหรับคนที่แบบรู้สึกว่าแบบอยากได้นู่นอยากได้นี่นะครับ ก็อาจจะตั้งเป็นแบบเป็นไทม์ไลน์ให้ตัวเองก็ได้ว่าแบบว่าถ้าเราทำงานนี้เสร็จเราจะซื้ออันนี้เป็น reward ให้เราเองอะไรอย่างเงี้ยเป็นรางวัลให้ตัวเรานะครับ ก็ยังทำได้เหมือนกันนะครับก็อาจจะตั้งเป็นแบบไทม์ไลน์เอาไว้ทำให้เราสามารถ meet goal ของเราได้ด้วยนะครับ ก็เป็นความสุขไปอีกแบบนึง นะครับสำหรับใครที่ชอบวิดีโอประมาณนี้นะครับ ก็กด like กด subscribe ได้นะครับ แล้วก็ channel ผมมีสอน programming ด้วยนะครับ ลองเลื่อนๆดูใน channel ผมนะครับ แล้วก็ ผมมีแต่งหนังสือ สอน Ruby on Rails เขียน API นะครับ ผ่าน Ruby on Rails ก็สอน programming สำหรับคนที่ไม่เคยเขียนโปรแกรมเลยด้วยนะครับ ก็ช่วยอุดหนุนผมหน่อยนะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะเป็น โปรแกรมเมอร์ที่มีความสุขนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ